สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี Keeway นะครับถือว่าเป็นอีกแบรนด์ผู้ผลิตจากประเทศจีนที่กำลังมาแรงในตลาดเอเชียใต้นะครับได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง V302C รถมอเตอร์ไซค์ในแนวทาง cruiser นะครับโดยตัวรถมาพร้อมกับจุดเด่นอย่างขุมกำลังแบบ V-Twin ที่ช่วยสร้างเอกลักษณ์ให้กับตัวรถให้มันมีความแตกต่างนะครับจากทางค่ายคู่แข่งในตลาดปัจจุบันในคลาสใกล้เคียงกันนี้ โดยตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับรูปลักษณ์การออกแบบที่มีกลิ่นอายของความ Neo Retro ก็คือจะมีความย้อนยุคผสมผสานกับแบบความทันสมัยนะครับก็ด้วยฟีเจอร์ต่างๆนะครับที่เรียกว่าค่อนข้างจะครบเลยทีเดียว ในส่วนของขุมกำลังนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์แบบ V-Twin อย่างที่เกริ่นไปนะครับมีขนาด 298 cc 4 จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยของเหลวครับตัวรถให้แรงม้าสูงสุด 29.9 แรงม้านะครับแล้วก็ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ 6 สปีดครับ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะครับ ก็คือการส่งกำลังสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแบบระบบสายพานนั่นเอง โครงสร้างของตัวรถหรือว่าเฟรมนะครับ จะเป็นโครงเหล็กท่อหรือที่เรียกว่า tubular frame เชื่อมต่อกับระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ upside down ขนาด 42 มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบ dual shock นะครับ ที่สามารถปรับ preload ได้ด้วย ระบบเบรกเนี่ยจะเป็นดิสเดี่ยวทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง โดยจานดิสเบรกด้านหน้าจะมีขนาด 300 มิลลิเมตร แล้วก็ด้านหลัง 240 มิลลิเมตร ตัวรถครับมีเบรก ABS แบบ Dual Channel ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ขอบล้อจะมีขนาด 16 นิ้วด้วยกันสำหรับด้านหน้า และก็ 15 นิ้วสำหรับด้านหลังครับ ฟีเจอร์ของตัวรถนะครับจะมีระบบไฟ LED รอบคัน หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล LCD เต็มรูปแบบนะครับ แสดงค่าต่างๆ อย่างครบครัน น้ำหนักตัวของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 167 กิโลกรัม ก็ถือว่าพอดีพอดีเลยทีเดียวนะครับ ราคาตัวรถครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 179,820 บาท เมื่อแปลงเป็นเงินไทยสำหรับเป็นราคาขายในประเทศอินเดียนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยทีเดียว แต่ว่าในอนาคตแบรนด์นี้นะครับอย่าง Keeway รุ่นนี้เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่ามีการทำตลาดในประเทศไทยด้วย ก็ต้องมารอดูกันว่าจะมีการเปิดตัวรถรุ่นนี้ในประเทศไทยเราด้วยหรือไม่ หากมีความคืบหน้าเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งครับ สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี